T. Harv Eker บอกไว้ว่า คนรวยชื่นชมผู้ร่ำรวยและผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนไม่รวย เกลียดชัง คนมั่งคั่ง คนรวย เขารังเกียจแล้วเขาก็รู้สึกว่าคนเหล่านั้นเป็นคนไม่ดี การที่เรามีความรู้สึกที่ไม่ดีกับคนที่เขามีเงิน แล้วมันสมองมันก็จะเหมือนกับว่าเป็นการปิดกั้น เหตุผลเนี้ยมันจะทำให้เราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะรวยได้เพราะอะไร ในเมื่อเรามีความรู้สึก negative มีความรู้สึกไม่เห็นด้วยกับความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะเราอาจจะเคยถูกสอนมาเคยได้รับข้อมูลมาบอกว่าคนรวยมักจะเป็นคนไม่ดีนะ คนรวยมันขี้โกง คนรวยมันเอาเปรียบนู่นนี่นั่น แล้วมันทำให้เรารังเกียจความรวย เมื่อเรารังเกียจอะเราจะได้มันมาได้ยังไง